สวัสดีครับกลับมาเข้าสู่การรีวิวนะครับ กระจก Bear Top กระจกกันรอยอเนกประสงค์นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทดสอบรุ่น ศูนย์จุดสอง ความยืดหยุ่นให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเริ่มจากตัวความหนา ศูนย์จุดสาม
จุดสามมีปุ่ม
นะครับ
touch
ความหนา ศูนย์จุดสาม ตัวนี้อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมี
ให้
ตัวกระจกกันรอย ตัวเคสใสนะครับ แล้วก็ปุ่มสติกเกอร์สำหรับติดปุ่ม home ซึ่งสามารถสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ ขั้นตอนวิธีการต่างๆก็ตามคลิปเลยครับ ก็ลอกตัว กระจกเก่าออกก่อน แล้วหลังจากนั้นทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ความโดดเด่นของเขาก็คือตัวนี้จะติดมาพร้อมกับแผ่นอะคริลิกนะครับ เราจะงัด งอแผ่นอะคริลิกขึ้นเพื่อดึงกระจกออกมานะครับ จะสะดวกมากๆในตรงจุดนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็ วางตามตำแหน่งไล่จากปุ่มโฮมลงไปครับผม พยายามดึงฝุ่นออกให้มันหมดก่อนนะ ก่อนที่จะติดตั้งลงไปนะครับวางตำแหน่งให้เสร็จสรรพเรียบร้อย มือเบาๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆรีดฟองอากาศออกให้หมดนะครับผม รีดฟองอากาศออกให้หมดเลย ก็อาจจะหาพวกบัตร เอ ที เอ็ม หรือบัตรโทรศัพท์ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศออกจากตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับผม หลังจากติดตัวกระจกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วให้เราเอาตัวปุ่มโฮม สติกเกอร์ติดปุ่มโฮมครับ มาติดลงไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่ม ไม่ให้ตัวปุ่มโฮมนั้นอยู่ลึกเกินไป จะได้รู้สึกว่ามันมันมันไม่ลึกและก็ตื้นนะครับ แล้วคราวนี้เรามาทดสอบดูว่าตัวสติกเกอร์ตรงนี้ติดไปแล้วเนี่ย เราจะ Touch ไอ ดี อยู่ได้ไหมนะครับ ก็ทดสอบให้ดู สามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อก iPhone ได้เช่นกันนะครับผม ต่อไปเรามาดูรุ่น ศูนย์จุดสอง กันบ้าง ความโดดเด่นของเขาอยู่อยู่ที่ความยืดหยุ่นนะครับ ที่สามารถโค้งงอได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แพ็กเกจของเขาก็จะมีแผ่น ตัวกระจกกันรอย แล้วก็แผ่นพลาสติกกันรอยด้านหลังนะครับ ตรงนั้นถือว่าเป็นของแถม ความยืดหยุ่นของเขาเนี่ย ดูในคลิปเลยครับ
ถ้าเป็นซีรีส์
ค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับตัว ศูนย์จุดสาม รุ่นก่อนหน้าหรือว่าของแบรนด์อื่นๆเนี่ย งอแป๊บเดียวหักเลยครับ ทำความสะอาดเสร็จสรรพให้เรียบร้อยเช็ดด้วยกระดาษเปียกก่อน แล้วเช็ดด้วยผ้าแห้ง แล้วหลังจากนั้นก็ดึงฝุ่นออกนะครับ ทำตามหลักการเดียวกัน ก็ติดลงไปในขั้นตอนเดียวกันเลย จุดเด่นของตัวนี้อย่างที่ผมบอกคือเรื่องความยืดหยุ่นแล้วก็จะเป็นความบางครับ นะครับ ความบางนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาการลอกสติกเกอร์ข้างหลังออกเนี่ยจะต้องใช้เทปกาวดึงออกเนาะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะบางมาก ติดไปแล้วเนี่ยมัน เห็นได้ชัดมากเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นๆ มันจะมีความบางนะครับ มันจะมีความบาง แล้วก็ความเหนียวความทนทานนะครับ ต่อ การกระแทกและการรอยขีดข่วน ผมยอมรับเลยครับว่าแบรนด์นี้แล้วก็ซีรีส์ ศูนย์จุดสอง เนี่ยซึ่ง คุณสมบัติของจอเนี่ยค่อนข้างเหนียวมากจริง กระแทกแล้วก็แตกยากนะครับ ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆที่ผมเคยเจอมา ก็มันมันเปราะหน่อย ตัวนี้จะค่อนข้างเหนียวนะครับ คุ้มค่าครับ ลองต้องลองเอาไปใช้งานดู ถ้าใครยังยังไม่เคยลองนะครับ ผมแนะนำว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับ อ่ะในคลิปตอนนี้ก็จะเป็นการติดนะครับ เหมือนกันครับ ติดไป ก็ไล่ฟองอากาศออกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรละครับเนาะโอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม ถ้าใครสนใจก็หาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับ กับกระจกกันรอย Bear Top นะครับ ราคาก็เขียนไว้ให้ในเว็บแล้วนะครับ ที่สั่งซื้อก็ ในเว็บก็มีแล้วเช่นกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งครับผม สวัสดีครับ